สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลังซีเฮนะพบกับผมในเกม WarRobots อีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ผมจะมาคุยเรื่องตลาดมืดครับทุกคนนะครับ ก็คือกล่องกุญแจนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมมีข่าวดีเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มี ไททันดีๆนะครับ หรือปืนใหม่ๆที่ยังไม่ได้นะครับผมก็สามารถที่จะสุ่มกล่องกุญแจแล้วมีโอกาสได้แล้วนะ เพราะว่าเขาได้ปรับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับผมนะครับ ปรับเปลี่ยนของรอบเดือนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มีของใหม่เข้ามาครับ เดี๋ยวไปดูกล่องตลาดมืดที่น่าสนใจก็คือกล่องละ 1,000 นะทุกคนนะครับ เพราะการสุ่มกล่องตลาดมืดก็คือการสุ่มกุญแจนั่นเองครับ มันมีโอกาสที่ทำให้เพื่อนๆนั้นได้รับของดีๆกันค่อนข้างมากมายแล้วก็ง่ายที่สุดครับ เติมค่อนข้างน้อยสุดด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับมือใหม่หรือคนที่เล่นมาสักพักนะครับ อยากได้ปืนเหล่านี้มาดูกันเลยฮะ เริ่มต้นเนี่ยกล่องละ 1,000 นะครับผมเออร์เดนแทจานะครับ สายเลเซอร์เออร์เดนยอเจ แล้วก็เออร์เดนฮวังเจครับ ได้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะ อยู่ในกล่องกุญแจครับผมโอ้โหบอกได้เลยว่าดีงามพระราม 8ครับ เข้ามาแบบเป็นตัว limited แล้วก็เป็นตัวธรรมดาด้วยนะทุกคนนะครับ นี่ในส่วนนี้นะครับ ที่เข้ามานะครับ แล้วก็ยังมีการูล่าครับผม นี่เลยเกรฟและการูล่าแลนซ์ครับ เข้ามาด้วยนะครับสำหรับปืนรุ่นเบต้าและรุ่นอัลฟาของไททันนั่นเองครับ รวมถึงรุ่นธรรมดาด้วย ก็เรียกได้ว่ามีโอกาสได้ใช้กันแล้วนะสำหรับปืนดีนะครับแบบนี้ฮะซึ่งบอกได้เลยว่าเขาไม่เปิดขายให้สักทีนะครับสำหรับการใช้วิธีซื้อนั้นยังไม่ได้นะ แต่สามารถสุ่มได้นะครับ ในระบบตลาดมืดหรือใช้กุญแจนั่นเองครับ ก็ไม่รู้ว่าใครจะดวงดียังไงก็ต้องลองดูนะครับสำหรับคนที่อยากได้ นะครับ ปืน ชุดนี้นะครับสำหรับปืนไททันแล้วก็ปืนหุ่นยนต์ตัวเล็กนะครับ เป็นอันใหม่ที่เสริมเข้ามา ส่วนที่ถอดออกไปนั้นก็จะเป็นพวกปืนน้ำแข็งนะทุกคน ปืนน้ำแข็งถอดออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งรุ่น limited แล้วก็รุ่นธรรมดานะครับผมแล้วก็อีก 2-3 อย่างนะผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างลืมนะครับทุกคนที่ถอดออกไปนะครับ ก็เป็นตัวที่ เริ่มไม่ได้รับความนิยมนั่นเองนะครับ ก็ถอดออกไปนะครับ เพื่อเอาของใหม่เข้ามาแทนที่สำหรับกล่องละ 1,000 นะครับ มีประมาณนี้ ส่วนไปดูเพิ่มเติมครับ ในกล่องของตลาดมืดนะครับ กล่อง ข้างบนนี้ครับตำนาน นี่ครับ กล่องสมบัติพิเศษหรือกล่องในตำนาน นะครับ ก็คือ จะมีตัวเพิ่มขึ้นมาก็คือนี่เลยครับ 2 ตัวฮะแน่นอนครับการูล่าอีเทอร์แล้วก็เจ้าอีเทอร์ธรรมดาครับ 2 ตัวนี้ฮะเป็นไททันสุดโหดนะครับ ในรูปแบบ limited และแบบธรรมดานะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยได้มีโอกาสสุ่มได้กันนะครับ นะครับ แล้วก็มีหุ่นอีกมากมายนะครับ เมื่อเพื่อนๆนั้นสุ่มกุญแจสุ่มกล่องได้นะครับ ก็จะมีโอกาสเปิดกล่องนี้ครับนะ โอเคนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นข่าวค่อนข้างดี เอามาเล่าให้เพื่อนได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ คลิปไม่ยาวนะครับ เป็นคลิปสั้นๆแบบนี้เลย เพราะว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเผื่อใครจะเติมกุญแจครับ เพราะว่าตอนนี้นั้นกุญแจลดราคานะครับผมสุ่มในลักษณะที่ว่า 200% เลยนะครับผมที่จะทำให้หลอดนั้นเต็มเร็วครับ นี่ฮะมันจะมีหลอดสีเหลืองเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูสักหนึ่งกล่องเนาะเพราะผมมีกุญแจแค่ 1,000 เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมสุ่มให้เพื่อนดูครับว่าจะได้อะไรเนาะ ไปแล้วครับ เปิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้ฮะ นะครับ ปื๊ดนะครับดูที่ว่าดวงดีไหมนะครับผมของเข้าใหม่ๆแบบนี้เลยไปแล้วครับของดีของใหม่ของดีเลยไปแล้วครับก็มาได้สเปียร์ครับทุกคนเอ้ยเกือบจะได้การูล่าเกรฟเหมือนกันนะรอบประมาณนี้ครับนะสุ่มให้ดูแล้วนะครับก็ได้สเปียร์มา1กระบอกครับส่วนกล่องละ100นั้นก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะทุกคน นะครับก็เท่าที่ดูนี่ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะก็ยังเป็นของเดิมๆนะครับนะเป็นคนขับส่วนใหญ่นะครับของทุกอย่างนั้นก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะไม่แน่ใจว่าเดือนนี้เขา จะแบ่งแยกระหว่างเลเวล26หรือเลเวล30หรือเปล่านะครับเพราะโดยปกติแล้วคนที่มีเลเวล26ขึ้นไปแต่ยังไม่ถึง30เนี่ยก็จะมีของอีกแบบหนึ่งนะครับและคนที่มีเลเวล30ก็จะมีของอีกแบบหนึ่งก็ลองดูครับว่ามีของเหล่านี้เข้าหรือไม่แล้วก็ไปเสี่ยงดวงเอานะสำหรับกุญแจครับก็อาจจะทำให้เพื่อนนั้นได้ไททันดีๆปืนดีๆมาใช้กันนะทุกคนโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาเพื่อนไปก่อนแล้วนะเขาเรียกว่าเป็นคลิปพิเศษนะครับผมมาไวไปไวได้สาระ bye bye สวัสดีครับผม มาแห่ยอดเยี่ยม อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย